วันนี้มามีป๊าป๊าพาภูผามาร้านแกะกับบัวนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอน้องๆแกะเต็มเลย เห็นไหมครับ นี่หน้าร้านนะครับ มีลานจอดรถเต็มเลย ไม่ต้องห่วงกันนะครับ ผู้ปกครองพาเด็กๆมาได้ นี่ร้านแกะกะบัวนะคะ ร้านน่ารักมาก มาเจอปุ๊บ ก็จะเจอฝูงแกะเลยหนึ่งคอก รอต้อนรับอยู่หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ โอ้ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับที่นี่นะ ว้าว เป็นร้านอาหาร สวยจังเลย อันนี้คุณยา บ๊ายบายหน่อยครับ โอ้โห สวนก็จะอยู่ข้างๆนะครับ โทษครับ ฟาร์มก็จะอยู่ข้างๆอย่างนี้ ผู้ผาเข้าไปในฟาร์มไปแล้ว <laughs> กับกระต่าย ว้าว ตรงนี้มีให้อาหารกระต่ายนะคะ แล้วก็มีฟาร์มข้างในอีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูกันนะ ค่าเข้าฟาร์มคนละ เก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่า เก้าสิบ บาทเนี่ย เอาไปใช้ซื้อเครื่องดื่มอาหารในร้านได้เลย สรุปก็คือถ้าทานอาหารกับเครื่องดื่มที่นี่ก็ไม่ต้องเสียค่าเข้าเลยนะคะ
นี่อันนี้ใช้ซื้อข้าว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 เขาเรียกว่าอะไรอาหารอาหารสัตว์
อันนี้คูปองก็เอาไว้ซื้ออาหารให้สัตว์ได้ <laughs> ติดอ่างกันหมดเลย
ติดอ่างใหญ่เลย เหลือก็เอาไปซื้อได้
ส่วนเด็กตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
ไปไปฉี่แล้วอ่ะ อ่ะ
ความสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ เซนเข้าชมฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราพาออกมาดูสัตว์กันนะ โอ้โห ย่าไม่ไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าอาหารจานแรกของเรามาแล้ว โอ้โห สปาเกตตี้ไข่กุ้ง ของน้องภูผา ไหนมาดูซิว่าจะน่ากินไหม สั่งแล้วครับ เดี๋ยวมามีชิมให้ก่อนเลย ฮิอิอิอิโอ้ อาหารอร่อยเลย มาเยอะแยะเลยครับ เต็มโต๊ะเลยครับ
อืม
เดี๋ยวน้องภูผากินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสัตว์กันนะครับภูผา ใช่ไหม
นั่งเลยครับยังอยู่
ไหน อาหารอร่อยไหม อาหารอร่อยทำไงครับ Very good โอเค หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาดูสัตว์กันนะครับ ภูผาไปก่อนแล้วอะยังไม่เห็นเลย อยู่ไหนนะ โอ้ยสวนน่ารักมากเลยนะอ่าอันนี้ตัวอะไรครับ
นี่ตัวอะไรครับภูผาโก้หรือชีพ
แกะเหรอ มันคือแกะเหรอ โอ้น่ารักอ่ะ
มีกระดาษแล้วแต่แพ้เขากิน
เออดูดิ
กินกระดาษนี่แพะหรือแกะ
นี่ไงพอให้อาหารปุ๊บเขาก็มากันเต็มเลย ใช่ไหมครับผู้ผาชอบไหม ชอบครับ อุ้ยกระโดดใหญ่แล้ว
หมา หมา หมา
ผู้ผาให้อาหารน้องสิ
ตกใจนะนี่เขาจะเข้ามาหา อันนี้มัน
<laughs> วิ่งหนีเลย
กลัวงูหากลัว อ่ะจับไหม
จับสิ
โอ้แต่มันกลัวจับต้องตกใจเพราะมันดันอ่ะตัวนี้กินหน่อยให้ตัวนี้กินหน่อย
ดูดแรงไหมอ่ะ มันดูดแรงมากเลย
ดูดไม่แรงแต่ดันมาด้วยไงดัน
อ๋อ โอ้ยตัวอีกตัวหนึ่งอดกินเลยอ่ะ
ว่าเรารูปตัวเขาดิ ไม่เบียดหรอกเอาให้พูดว่า เอา
อ่ะ
มันรังเกียจ
วิ่งตามมาแล้ว วิ่งตามมาแล้ว เอา เอา เอาวิ่งตามภูผาเลยอ่ะ <laughs> วิ่งไปหลบหลังหญ้าเลย
กินไปแล้วรอบ
มันชอบภูผาไงลูก มันก็เลยอยากเล่นด้วยไงครับ ป๊าป๊าให้เพลินเลย ฮะ
อืมพอหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
สรุปป๊าป๊าให้หรือภูผาให้เนี่ย โอ้ น่ารักอะ
ด้วย
อะไรครับ
ไข่คุณด้วย
อ่ะบอกเพื่อนๆหน่อย ภูผามาที่แกะกะบัวครับ
เก็บแบบบัวครับ
มาดูสัตว์ครับ
ไปดูสัตว์ครับ
โอ้โห สวนใหญ่มากเลยดูสิ อุ้ย ตรงนั้นมีที่ให้ปีนเล่นด้วยนะ นู่นน่ะ
เราไปดูต่อ
ภูผาเคยเห็นใบบัวบานๆอย่างนั้นไหมลูก
คาปิบาร่ากัน
ไปไปหาคาปิบาร่ากัน
ข้าต่อไป
เดินทางต่อไป ลุยเลย นี่อยู่ริมถนนเลยนะเนี่ย รังสิตคลองสิบใช่ไหมครับป๊าป๊า
ใช่ครับเห็นไหม
อ๋อมีที่ให้เด็กวิ่งเล่นได้ด้วยนะ มีของเล่นเลยอ่ะ
นี่มาขี่อันนี้กระดกเนี่ย ผู้ผา
ภูผาภูผาปีนอันนี้แล้วมันมีสไลเดอร์ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปแล้วมันมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วย ลองลื่นไหมครับ
เป็นสไลเดอร์ที่ทำขึ้นเองนะ
เออ อ่าอ่านั่งลงย่อย่อลง
อังลงแล้วไงต่อ
อืม เป็นตัว
เฮ้ย
กอดอกด้วย
เฮ้ย
วันทูที่
เฮ้ยมันเลื่อนได้จริงเหรอ เอ้ย <laughs> อ่า ล้มเลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวไปดูต้นทรายทีหลังนะ
ไหนตัวคาปิบาร่าอยู่ไหน
วันนี้มีปลาเต็มเลย
มีบ่อน้ำด้วยนะ เฮ้ย
มือ
สวยอ่ะ ระวังนะเด็กๆระวังตกนะ ว้าว ทางเดินแคบมากเลย มีครอกโคไดในน้ำหรือเปล่า
เล่นด้วยเนี่ย
มีใบบัวแบบกลมๆอย่างนั้นด้วยนะ ทำไมใบบัวมันเป็นกลมๆอ่ะ
เขาเรียกบัวกระด้ง
บัวกระด้ง นี่มีเห็ดเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยนะเด็กๆ
เฮ้ยสวยมาก
เด็กๆเคยเห็นเห็ดแบบนี้เปล่า
คาปิบาร่าต่อ
มันประหลาดมากเลยอ่ะ ไปไปต่อครับผม ว้าว ขึ้นมาชั้นบนก็มียัง <laughs> ขึ้นมาชั้นบนก็มี
เอาไหม
ก็มีรังนกด้วยนะ มีรังนก
ลงช้า ป๊าป๊านับ
เอาไหมเอาไหม
สามค่อยขึ้นหนึ่งสอง
มีรังนกด้วยนะ มีอ้า
โอ้นี่มันนกอะไรอ่ะ
<laughs> มีผู้หาเป็นรังนกเหรอ
นี่มันนกเขาหรือเปล่า
เอาบ้านขึ้นมาอยู่สิ
โอ้มันหนัก
โอ้มาตัวใหญ่ไป
อ่ะลองจิบจิบสิเป็นนก
จิบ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  รังนกอยู่บนต้นไม้เลยภูผาเป็นนกอยู่บนต้นไม้เหรอ ไหนลงไปก่อน แล้วแห่เพื่อนๆ เอาลงไปสิ ลงไปหลบไปก่อน three two one ว้า
มาเฟิร์สลง มานกภูผา
<laughs> วิวสวยมากเลย ดูสิ บรรยากาศดีมากเลยนะจ๊ะ
มา
นี่ย่าไปรอข้างล่างแล้ว โอ้โห โอ้โห ย่าบ๊ายบายหน่อย happy กันเลยทีเดียวเชียว ป๊าป๊าทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ป๊าป๊าซนอีกแล้วนะ ฮะ
ว้าว
นี่มันเป็นดินแดนลึกลับอะไรหรือเปล่า ไหนดูสิ โอ้เป็นสะพานแขวน
ว้าวมันหยุ่ยหยุ่ยด้วยมันหยุ่ยหยุ่ยด้วยอ่ะ
มันเด้งดึงเหรอ
มันเด้งดึงอย่างเงี้ยคุณผ่าน
ว้าย เฮ้ยระวังตกน้ำนะ โอ้ เดินกลับได้เปล่าทางนั้นอะ
เดินกลับได้อ้อม
ไปดูไหม
มาเลย
ไป เดี๋ยวค่อยมารับย่า อุ้ยมันมีเด้งดึงอ่ะ มันมีเสียวเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องปีนแล้วอันนั้นนะ ไม่มีอะไร อ่ะปีนขึ้นไปก็ได้
อะไรอีกอะ
ไม่มีอะไร
ของเล่นเยอะแยะมากมายเลยภูผาชอบเลยลูกใช่ไหมครับ โอ้วิวนี้สวยมากเลยมีถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองอายุมัน ชิง โอเค let's go โอ้ระวังตกน้ำนะไป let's go ไปตรงทางนู้น ไปลงทางนู้นสิ ไปดูบ่อปลาต่อมีจระเข้หรือเปล่า โหเดินเล่นได้ไม่เบื่อเลยนะครับผม นี่ ไป เขาทำสะอาดดีนะ สะอาดเรียบร้อยอ่ะ มาเดินเล่นได้แบบว่าไม่รู้สึกแบบ
นี่ถ่ายรูปย่าสิให้ย่า
แหยงๆอะไรเงี้ย เดินเล่นได้สะอาด
ยิ้มย่ายิ้ม
คุณย่าอยู่ฝั่งนู้นแล้ว อยู่คนละฝั่งคลองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดิน สะพาน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินสะพานไม้ระทึกนะ
นี่ภูผาเข้าไปยืนตรงนี้ทำไงพูดหรอก
เฮ้ยป๊าป๊าทำไมหญ้ามันมีหลายสีอะครับ
โอ้โหมันเป็นหญ้าที่เขาถูกย้อมสีขึ้นมาเพื่อตกแต่งครับ
อ๋อ
ไปเข้าไปเนี่ยจะได้ถ่ายรูปสวยๆได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้
เอามามิถ่ายรูปก่อนนะ
ได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้
ไป มีเรือถีบให้ปั่นชมคลองได้ด้วยนะครับผม เฮ้ย อันนี้มันเป็นสะพานไม้ สะพานไม้ระทึก ใครที่เดินไม่ตรงก็จะตกน้ำคลองได้เลยนะ ภูผาต้องให้ป๊าป๊าอุ้มเลย เพื่อนๆดูสิ มันเป็นสะพานเล็กๆมาก ไปแล้ว มามีทำไงดีล่ะคะนี่ ฮะ
ก็เดินมาถ่ายมา
เดี๋ยวมามีเล่นอันนี้ก่อน เพื่อนๆเด็กๆเคยเล่นอันนี้ไหมอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอใบอันเนี้ยไอใบอันเนี้ย อู้ดูทันไหม มันหุบอ่ะ พอไปโดนมันแล้วมันก็หุบ ไปเราไปเดินข้ามคลองสะพานไม้กันนะ มันจะสั่นๆนิดนึงนะ เออ จะตกไหมเนี่ย ในคลองจะมีจระเข้หรือเปล่า เอ้ยมีน้ำดุงๆด้วย ใบบัวสวยจังเลย ใบบัวเหมือนจานเลยอ่ะ ตรงนี้มีเรือถีบด้วย มีเสื้อชูชีพให้เด็กๆใส่ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย ถีบชมคลองกันใช่ไหม
หกสิบบาทเหรอแม่หรือสามสิบบาท
หกสิบบาทหรือสามสิบบาทเหรอ อ๋อลำละ ว้าว โห ปั่นเข้าไปชมคลองข้างในนู่นเลยนะ สวยมาก อ่า เดินทางต่อไป ว้าว ผู้ผากับป๊าป๊าไปนอนแคมป์กันเหรอคืนเนี้ย
นอนแป๊บมาครับเช้าครับ
ไปเลย
โอ้
ถ้า
ยร้อนไหม
คนชอบไปนอนแคมป์ในป่าก็จะไปกางแคมป์แบบนี้นะ แล้วก็ นอนในนั้นเลย ทำอาหารกันตรงนี้เลยเหรอลูก ทำอาหารได้
เดินทางต่อไป
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ทางต่อไป
โอเค
โอ้ต้นที่ผมอาหารไหม
เอ้ยเขาตกแต่งเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ มีป้ายญี่ปุ่นด้วยนะ เออ น่ารัก เฮ้ย มีเล่นรถลงสไลด์ได้ด้วยนะป๊าป๊า เห็นยัง น่ะ เล่นรถถลายลงมา เล่นไง สามรอบหกสิบบาท นะคะ บ้านคาปิบาร่า ค่าเข้าคนละสามสิบบาท
ร้านนี้ซื้ออะไรได้
อันนี้บอกว่าอะไรครับ
อันนี้อะไรนะลูกภูผาถามว่าอะไรนะ
นี่บอกว่าอะไรครับ
อันนี้บอกว่าค่าเข้าน้องคาปิบาร่าสามสิบบาท ค่าอาหารสามสิบบาท อาหารไก่ซิลกี้สามสิบบาท โอ้ย่าชอบเลย ย่าชอบเขาทำสวนผัก เออ ไป ไหนไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะครับ
ครับ ก็เมื่อกี้คูปองนะครับ ก็ใช้มาแทนค่าข้าวสามสิบบาทต่อคนก็ได้
ค่าเข้า
แล้วก็ที่เหลือว่า ก็คืออันนี้สามสิบบาทนี่สามสิบบาทเป็นอาหารน้องคาปิบาร่า
อ๋อ อาหารก็คือใช้คูปองนั่นแหละได้
ใช่ใช่ มาภูผามา
ไป ภูผาไปด
คาปิบาร่า
ู โอ้ยทางเข้าเป็นญี่ปุ่นเหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยนะ
ภูผามองกล้องตามภูผามา
บอกเพื่อนๆ โอเค บ้านไก่ น่ารักจังเลย
โอ้ยมันอยู่
โอ้อ๋อเข้าได้เลยเหรอ
มา
เข้ามาแล้วนะคะ บ้านคาปิบาร่า น้องอยู่ไหนนะ เขาทำบ้านน้องน่ารักมากเลยดูดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีกี่ตัวเนี่ย สี่ตัวใช่ไหมครับ พี่เขาบอกมีทั้งหมดสี่ตัวนะ ภูผานี่เห็นคาปิบาร่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ คาเฟ่ที่นี่นะอยู่ที่รังสิตคลองสิบ เพื่อนๆ search ได้เลยนะคะ ชื่อร้านแกะกะบัวนะคะ แกะกะบัว search ใน Google Map ได้เลยนะคะ อยู่แถวแถวรังสิตคลองสิบ โอ้ยคาปิบาร่ามีสี่ตัวนะทั้งหมด นี่ประมาณอายุ สี่ห้า เดือนเองนะคะ ภูผาให้อาหารเลย โอ้กินกันเก่งมากอ่ะ ย่าก็เอาให้ด้วย พี่ก็เอาให้ด้วย พี่น่ารักมากเลยนะคะ ดูแลดีมาก น้องกินก้านบัวมั้งเนี่ย อันเนี้ยลองถามเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นก้านบัวนะครับ ดูดิกินกันใหญ่เลยดุกดิกดุกดิกดุกดิก เขาบอกว่าเวลาจะให้นะต้องบอกให้เขายืน ยืนยกสองขาหน้าแบบนี้ น่ารักไหมมันเป็นการฝึกเขานะคะ เห็นไหมเขาก็จะยืนขึ้นมา น่ารักมากเลย หน้าเหมือนกระต่ายผสมหนู แต่ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยภูผาระวัง น้องจะมากินคูปองแล้ว คาปิบาร่ามากินคูปองแล้วครับ น่ารักมากเลยนะ เขาชอบมาเล่นกับคนด้วย ไม่ดุเลยอะ ภูผาก็ชอบสนุกเลยนะครับ การเล่นคาปิบาร่าครั้งแรกของภูผา ล้อมหน้าล้อมหลังไปหมดเลย นั่งเพลินดูกันเพลินมาก โอ้เคี้ยวหนุบหนับ ภูผาจะแย่งกินเหรอ ไปแล้ว โอ้โห นั่นมี นั่นมีอะไรครับลูก บ่อน้ำ อ๋อ ป๊าป๊าพูดอะไรเนี่ย งงไปหมดแล้ว ป้อนอาหารต่อไปคาปิบาร่า จัมปิง มันกระโดดไม่ได้ภูผา ไอตัวนี้มันกระโดดไม่ได้ เออ เรานี่ เอ้ย กินแขนป๊าป๊าแล้ว คาปิบาร่ากินแขนป๊าป๊าทำไม พื้นที่เขาทำความสะอาดเรียบร้อยมากเลยนะคะ เจ้าหน้าที่พนักงานเยอะมาก เรามาเที่ยวแล้วมันมีความสุขมากเลยนะ เพราะว่าเขาทำได้ดีสะอาดเรียบร้อยเวลาเดินไป เดินไปแต่ละจุดอย่างเงี้ย ก็สบายใจ ไม่ใช่แบบว่ารกๆเหม็นๆอย่างนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นแบบว่าเหมือนสวนสัตว์แบบว่าเหม็นๆเลยอ่ะ ไม่ค่อยมีกลิ่นสัตว์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาดูแลดีมาก เจ้าหน้าที่ดูแลดี เอ้ยนั่นนี่มันบ่อออนเซ็นที่ญี่ปุ่นนี่นา มีบ่อออนเซ็นของคาปิบาร่าด้วยเหรอ จ้า คาปิบาร่ามีที่อาบน้ำเหมือนบ่อออนเซ็นญี่ปุ่นเลย มามีชอบไปแช่ที่ภูผาก็มามีไปแช่ที่ญี่ปุ่นไงครับ มันจะเป็นยังไง เคี้ยวหนึบหนับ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  อร่อยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆและคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมานะคะ สวนคาเฟ่เล็กๆเนาะไม่ไม่ถึงขั้นเป็นสวนสัตว์เป็นคาเฟ่เล็กๆริมคลอง อยู่ที่รังสิตคลองสิบภูผาสนุกมากเลยดูสิ ใครบ้างก็พาเด็กๆมาเล่นกันนะคะภูผาชอบมาก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บ <laughs>